สวัสดีค่ะ ร้านอาร์มผานมือสองค่ะ วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่สามรายการ อ่ะ นี่เพิ่งมาถึงเลย เดี๋ยวจะเอาลงทีละตัวแล้วจะถ่ายให้ดูทีละตัวนะคะ เอาไว้ตรงไหนเนี่ย ไว้ไหนอะ อ่ะ อันนี้ก็เอาลงจากรถเรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นสินค้าเข้าใหม่เนาะ จะมีเป็นบุกเบิกช้างตัวนี้ แล้วก็จะเป็นพวน อันนี้ยังไม่ได้เปิดราคาไว้นะคะ เพิ่งมาเมื่อกี้เลย ถ้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ที่ขึ้นตลอดคลิปเลย จะมีเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะ ที่เพิ่งมาใหม่เมื่อกี้นี้ แต่ตัวอื่นก็ขายนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ตลอดคลิปได้เลยค่ะ อันนี้ก็มีประมาณนี้เป็นอัปเดตเนาะสินค้าเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้เปิดราคา แต่โทรมาสอบถามได้จ้า